หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาตีในพ่อตีแน่แอบเดียเกียรตินา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเกียรติโมเกียรติขามเหมือนหมอลำฟ้าตำรวจ เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน โบยาตีนกับแกถูกฝนแลเที่ยวประการ ควายคุยเสร็จจากงานเต็มยา ตามคณา รุ่งแจ้งพอผู้ผู้ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรถไทยหุดนารีบนำฟ้าเปล่าน้ำกัน อีสาน อยู่ธนาคารกรุงไทยมีน้ำดื่มฟรีนะครับ ขอบคุณธนาคารกรุงไทยนะครับ เคียงคู่พี่น้องมาตลอดกาล อีสานบ้านของเฮา
การแสดงลำดับที่สามของจุดที่สองนะครับที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก็จะเริ่มต้นไปอีกครั้ง นะครับพี่น้องครับบาทที่นี่ หลายคนเพิ่นกับผมนะครับไม่เกิดความวุ่นวายและพี่น้องหลายท่านที่ไม่เข้าใจก็อาจจะ พาอารมณ์ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกับคณะกรรมการหรือกับ คนข้างเคียงฉะนั้นแล้วเราต้อง เคารพในกฎกติกาแล้วก็ให้ไปต่อคิวต่อลำดับให้เกิดความชัดเจนนะครับพี่น้องครับ เอาบาดนี้ฝากในเด้อเจ้าหน้าที่ท่านเทศบาล ท่านท่านปลัดครับผมฝากท่านเลย ช่วยช่วยเขียนชื่อแขกที่มีเกียรติเขามาในแน่นอนผมจะได้แนะนำท่านอ่านให้เพิ่นผมผมก็ไม่ค่อยรู้ท่านเท่าไหร่ครับท่านนี้ก็ช่วยช่วยเขียนให้ด้วย นะครับและท่านคือนะครับ หรือน้องหรือคุณพ่อแม่นะครับหรือคนรู้จักนะครับก็ช่วยเขียนดูด้วยนะครับในการ นะครับใครจะรับคิวนะครับหรือเป็นคิวของการเปิดเผยงานบุญบั้งไฟนะครับให้มีความน่าดูชัดเจนนะครับ ครับงานบุญบั้งไฟนั้นนะครับจะว่าไปแล้วนะครับไม่ได้จัดเฉพาะอำเภอคำเขื่อนแก้วเราไม่ได้จัดเฉพาะจังหวัดอำเภอภูทรจังหวัดใกล้เคียงเราตลอดร้อยเอ็ดนะครับจังหวัด มหาสารคามหรือแม้แต่จังหวัดอื่นๆนะครับแม้แต่ในต่างประเทศก็มีจัดกันนะครับแล้วก็ถือว่าบั้งไฟนั้นนะครับตอนนี้ชาวโลกนะครับเขารู้กันว่า บั้งไฟมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีการ คนต่างประเทศส่วนเจ้าหน้าที่ ที่เอาคนจากบั้งไฟจากจังหวัดเราจากบ้านเมืองเรานะครับเอาไป ค้างแล้วก็เล่นที่ จังหวัดต่างๆแล้วที่ จังหวัดต่างๆที่อื่นก็มีนะครับฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเราพี่น้องเราก็แสดงให้ถึงนี้เวลานี้ก็เหมือนกันครับหมู่บ้านต่างๆในอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลำยอ นะครับลำกกลางและก็บ้านอื่นๆนะครับรวมทั้งเทศบาลตำบลคำเขื่อนแก้วเรานะครับก็ได้เอาวันเสาร์ที่สามสิบนะครับพฤษภาคมซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการจัดงานบุญบั้งไฟนะครับเสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับก็คงจะไม่มีอีกแล้วฉะนั้นแล้วนะครับระยะเวลาเหลือสั้นลงนะครับแต่ทุกชุมชนก็สามารถจัดให้ถึงแม้ว่าจะเป็นชุมชนไทยก็ไม่เป็นไรพี่น้องที่มีความเคารพนับถืออยากจะไปร่วมกินข้าวกินปลาที่บ้านโน้นบ้านนี้กับญาติเราก็สามารถไปหากันได้นะครับก็ถือว่าวันนี้ก็มาร่วมงานบุญกับบุญประเพณีของเทศบาลตำบลคำเขื่อนแก้วนะครับใครมีโอกาสได้ไปแวะไปเจอไปเจอกับเหล่าญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงในหมู่บ้านก็ทั้งสองหมู่ครับหมู่หนึ่งหมู่สองนะครับก็หรือแม้แต่แถวบริเวณตลาดก็ดีนะครับก็คงจะเป็นบรรยากาศหนึ่งว่าวันนี้มีชุมชนชุมชนของเรามีคน พูดง่ายๆว่ามีอาคันตุกะหรือมีเพื่อนนะครับจากต่างชุมชนได้มาร่วมสืบสานงานบุญมากินข้าวกินปลามากินข้าวโฮมผ้ามากินปลาโฮมโต๊ะนะครับหรือมานั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆให้เกิดความสนุกสนานคลึกโคลนครับ ตอนนี้เวลาก็คงจะใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับก็คงจะ เป็นช่วงที่รอพี่รอน้องนะครับพูดคุยกันไปให้มีความกระจ่างมีความเข้าใจ ท่านปลัดทองครับปลัดทองเจริญในต้อง กองในกองตุ้มเฮ้าอยู่ในเรื่องแสดงตอนไหนคุยกันเด้อ ฮะ เอาก่อนเลยบอก เอาโอเคครับหูแล้วก็สั่งขอบคุณครับเพราะว่าถ้าพูดไปกลัวไม่ถูก ครับกองตุ้มเด้อนะครับหลังจากพิธีเปิดนะครับหลังจากพิธีเปิดนะครับก็จะเป็นการแสดงของคณะ กองตุ้มนะครับของผู้สูงวัยของ คุ้มวัดบุรพารามนะครับหรือคุ้มหมู่หนึ่งนะครับรวมกับหมู่สองก็มีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการรวมพลังนะครับเพื่อเป็นการออกกำลังกายของผู้สูงวัยแล้วก็มาร่วมงานสืบสานงานบุญบั้งไฟด้วยการแสดงเป็นรำกองตุ้มนะครับ ในรถว่าไงครับ เออ เขาจะดูที่การประดับประดาประดับตกแต่งหรือสัดส่วน เออนะครับไปให้กันฟังนะครับมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ อ่านเห็นบอแดดมากแล้วงานเปิดไว้เพิ่นว่านะครับเลยเวลากำหนดการมาสิบนาทีนะครับฉะนั้นแล้วถ้า ยังไงก็ มาเลยนะครับมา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 ร่วมกันเลย ครับในประเภท กองเชียร์นะครับเมื่อคืนนี้กรรมการเราให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเข้าใจในความเจตนาดีของท่านแต่ว่าพิธีเปิดถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญอันหนึ่งนะครับขอความร่วมมือพี่น้องเรามาร่วมกิจกรรมพิธีเปิดก่อนแล้วค่อยแยกย้ายไปนะครับตอน ครับถ้าคณะใดนะครับถ้าไม่มีกลองมานะครับถ้ามีพูดง่ายๆว่ามี แผ่นนะครับหรือมี อะไรที่จะมาทำให้เกิดเสียงนะครับให้เกิดเป็นเสียงดนตรีแล้วก็ให้สามารถฟ้อนรำได้ถูกจังหวะถ้าจะใช้ก็มาใช้ที่กองอำนวยการได้เลยนะครับที่มาตอนเช้าก็เห็นคณะผู้สูงวัยนะครับหรือคณะกองตุ้มท่านมาแจ้งเอาไว้แล้วนะครับท่านจะเปิดเสียงใส่นะครับแล้วก็รำใส่นะครับส่วนคณะอื่นถ้าจะใช้ก็มาขอได้เลยนะครับกองอำนวยการเรามีแผ่นมีเทปมีอะไรนะครับขึ้นเวทีนะครับสร้างอากาศไม่ร้อนนักนะครับจะได้ร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับก็ประชาสัมพันธ์บอกไปยังพี่น้องนะครับว่ายังมีนะครับก็สิบนิ้วนะครับขอท่านหลักนะครับให้ท่านได้มาร่วมพิธีเปิดก่อนแล้วก็แยกย้ายไปตามจุดต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงนะครับความสมัครสมานสามัคคีตั้งแถวคงไม่นานนะครับเพราะว่าผมถ้าให้ท่านมาตั้งก่อนมันจะร้อนนะครับหลังจากทำเวทีตรงนี้นะครับก็จะได้เชิญท่านมาร่วมกิจกรรมร่วมพิธีเปิดเลยนะครับก็ขอความกรุณาสักครู่หนึ่งนะครับก็เตรียมไว้กันแล้วกันนะครับช่วงเวลาแสดงบางทีก็ไป ทำหาจุดนั้นจุดนี้ให้เป็นทำนองดัง สิ่งหนึ่งที่ทำให้คะแนนงามก็เกิดขึ้นคะแนนมันก็จะมามากนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ เกณฑ์การให้คะแนนนะครับลำเสือนะครับผมเมื่อยเพิ่นแล้วโอ้ยนั่นเห็นบอกผมว่างามกว่าทุกปีครับงามกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาสงสัยว่าปีนี้เป็นปีปีดีปีงามนะครับปีที่เป็นสิริมงคลนะครับปีห้าแปดเลขแปดเลขเก้าเพิ่นบอกว่าเป็นเลขดีเอาครับเชิญครับคุ้มไหนที่ยังไม่มามีไหมนะครับก็ผู้ที่เชิญนะครับพานพุ่มนะครับพุ่มเงินพุ่มทองหรือพระบรม สาธิสลักษณ์หรือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวเราพระราชินีเรานะครับจะมาอยู่ด้านหน้านะครับก็ให้มาตั้งแถวอยู่ด้านหน้านะครับเวลาถ่ายภาพถ่ายอะไรออกมานะครับมันก็จะเกิดความสดสวยงดงามนะครับก็สำหรับมโหรีหรือว่ากองคณะกองนะครับก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ เอาครับถ้ามีบั้งไฟเล็กนะครับจะเอาเข้ามาโชว์ประกอบกับขบวนได้ก็ดีนะครับเวลาถ่ายภาพออกมาก็จะเป็นภาพที่สวยงามนะครับโอ้ยตากล้องก็จะมันมาหลายมาจากช่องใดแน่นอตากล้องก็ได้จะมันคักบาทนี่ ครับพี่น้องครับขอเวลาอีกสักแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับก็จะได้เรียนเชิญท่าน ครับวันนี้นะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งในช่วงที่ยังไม่พร้อมนะครับผมก็จะได้นำเรียนถึงว่าท่าน ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็มีท่านกิตติสนธิธรรมครับหัวหน้าไปรษณีย์คำเขื่อนแก้วเรานะครับคุณสุมาลีพิญญศักดิ์นะครับผู้อำนวยการ การศึกษานอกโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับของคำเขื่อนแก้วและก็ท่านสจทองสุขชาลีแก้วและก็ท่านพรชัยวงงามครับปลัดอาวุโสนะครับและก็ ครับแล้วก็มีท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคำเขื่อนแก้วครับพันตำรวจเอกมนชัยเหลืองอุทัยนะครับท่านก็มาด้วยนะครับและก็ท่านผู้อำนวยการอัศนีศักดิ์ศิริชัยผู้อำนวยการโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์และก็ท่านผู้อำนวยการโสรสสำโรงผู้อำนวยการสุมนรวมธรรมและก็ท่านผู้มีเกียรติอีกมากมายที่ผมไม่ได้อ่านชื่อนะครับก็ขอขอขอบคุณทุกๆท่านเลยตอนนี้เจ้าหน้าที่เราเตรียมสถานที่แป๊บเดียวครับสามสิบวินาทีน่าจะทันนะครับก็ขอความกรุณาพี่น้องเรานะครับตอนนี้ด้วยความพร้อมด้วยความเป็นตาหักนะพี่น้องนะครับเบิ่งแย่งลงไปโอ้ยจะแม่นมีแต่สีสันสวยงามนะครับวันนี้นะครับเราจะได้ดูได้ชมการแส ดงประกวดลำเซิงนะครับของเหล่าญาติพี่น้องชุมชนต่างๆนะครับที่ได้นำเข้ามาเปิดแสดงงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟของเทศบาลตำบลคำเจ็ดแก้วเรานะครับพร้อมเนาะ นะครับคงพร้อมนะครับ ครับเพื่อเพื่อความรวดเร็วและก็เห็นใจนะครับแต่ว่าวันนี้โชคดีมากนะครับแดดไม่มาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องเราปีนี้เป็นปีที่น่าภูมิใจที่บรรยากาศของการเปิดนั้นนะครับมีเมฆหมอกมา